สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาหน้าปวดหัวที่แบบว่าเจอกันบ่อยมากจริง ๆ นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องการจอดรถขวางทางเข้าออกบ้านคนอื่นนี่แหละค่ะ มีข้อมูลจากผู้ฟังส่งเข้ามาเยอะเลย เราจะมาดูกันว่าถ้าเจอแบบนี้หรือเผลอทำเองเนี่ย มีวิธีจัดการตามกฎหมายยังไงบ้าง
ใช่เลยครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ แล้วก็เอ่อเป็นความรู้กฎหมายที่จริง ๆ ทุกคนควรทราบไว้นะครับ จะได้จัดการถูกไม่ทะเลาะกันใหญ่โต
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะดูกันหมดเลย ทั้งอาญา แพ่ง แล้วก็เรื่องจราจรด้วยครับ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มเลย สมมติกลับบ้านมา อ้าว รถใครไม่รู้จอดขวางประตูเป๊ะเข้าบ้านไม่ได้เลย ขั้นแรกสุดเลยค่ะ ควรทำไงดีคะ บางทีเจอจริงมันก็สตันไปเหมือนกันนะ
ครับครับ อันดับแรกเลยนะ คือต้องใจเย็นๆก่อนครับ พยายามมองหาเจ้าของรถแถวนั้นก่อน เผื่อคุยกันได้
อืมอืม
ลองถามไถ่ดูดีๆก่อนครับ บางทีเขาอาจจะมีเหตุจำเป็น หรือแค่เอ่อลืมคิดไปจริงๆ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นเราเองที่จำเป็นต้องจอดขวางแป๊บเดียวจริง ๆ เนี่ย ก็ควรเขียนเบอร์โทรทิ้งไว้หน้ารถให้เขาติดต่อได้ อันนี้สำคัญมาก
แล้วที่สำคัญไม่แพ้กัน
ถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้ก่อนเลย อันนี้ห้ามลืมเด็ดขาด
อ๋อ ค่ะ
ถ่ายให้เห็นชัดๆเลยนะ รถทะเบียนรถ มุมที่จอดขวาง วันเวลาสถานที่พวกนี้ครับ เผื่อต้องใช้แจ้งความหรืออะไรต่อ
แล้วถ้าหาเจ้าของไม่เจอหรือแบบว่าคุยแล้วแต่ไม่ยอมขยับล่ะคะทำไงต่อ
ครับ ถ้าคุยไม่รู้เรื่องหรือหาตัวไม่ได้จริง ๆ ก็ต้องใช้กฎหมายช่วยแล้วครับ อันแรกเลยคือ แจ้งตำรวจ โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้เลย
แจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้เลยเหรอคะ
ได้ครับ หรือจะรวบรวมรูปถ่ายที่เราถ่ายไว้ ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
อีกทางเลือกหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับ คือแจ้งนิติบุคคล
ใช่ใช่นิติน่าจะช่วยได้
ครับ เพราะนิติเขามีหน้าที่ดูแลพื้นที่ส่วนกลาง แล้วก็มักจะมีระเบียบเรื่องการจอดรถตามพรบจัดสรรที่ดินอยู่แล้ว อาจจะช่วยเคลียร์ได้เร็วกว่าด้วยซ้ำครับ
น่าสนใจตรงที่ว่าแค่จอดรถขวางเนี่ย มันไปเกี่ยวกับกฎหมายต้องหลายตัวเลยนะคะ แล้วในมุมของคนที่จอดขวางล่ะคะ จะมีความผิดอะไรบ้าง
ถูกต้องครับ คือการกระทำเดียวเนี่ยมันโยงไปหลายเรื่องเลย สะท้อนว่ากฎหมายให้ความสำคัญกับการเคารพสิทธิ์คนอื่นมากๆ ความผิดหลักๆ มี สาม ด้านเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ
ด้านแรกเลยคือกฎหมายอาญาครับ อันนี้ฐานเบาๆก่อนก็คือทำให้เดือดร้อนรำคาญตามมาตรา สามเก้าเจ็ด
เดือดร้อนรำคาญ
ใช่ครับ แค่จอดขวางให้เขารำคาญเข้าออกไม่ได้เนี่ย ก็มีโทษปรับแล้วนะครับ สูงสุด ห้าพัน บาท
โห แค่รำคาญก็ปรับแล้ว
ครับ แต่ถ้าการจอดนั้นมันมีลักษณะคุกคามหรือเจตนาไม่ดี ในที่สาธารณะ อันนี้โทษอาจจะหนักขึ้นเป็นจำคุกหรือปรับเป็นหมื่นได้เลย
อือหื ม
ด้านที่ สอง คือกฎหมายแพ่งครับ อันนี้จะเกี่ยวกับสิทธิของเจ้าของบ้านโดยตรง
ค่ะ
หนึ่ง คือสิทธิตามมาตรา หนึ่งสามสามเจ็ด เจ้าของบ้านมีสิทธิ์เรียกร้องให้การกระทำที่มันก่อความเดือดร้อนเกินควรเนี่ยมันสิ้นสุดลงไป
หมายถึงให้มาเลื่อนรถ
ใช่ครับ ให้มาย้ายรถออกไป หรือถ้าจอดในที่ส่วนกลางหมู่บ้านแบบประจำประจำอาจจะถึงขั้นฟ้องขับไล่ไม่ให้มาจอดอีก แล้วก็อาจเรียกค่าเสียหายได้นิดหน่อยด้วย
อ๋อ ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ ในทางแพ่ง
มีเรื่องละเมิดครับ
อืม
ตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ อันนี้คือถ้าพิสูจน์ได้ว่าการจอดขวางเนี่ยมันทำให้เราเสียหายจริง ๆ แบบจงใจหรือประมาทเลินเล่อก็ได้
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ทำให้เราไปทำงานสาย ขาดรายได้ หรือพลาดนัดสำคัญ เสียโอกาสทางธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายตรงนั้นได้เลย แต่ต้องมีหลักฐานชัดเจนนะครับ
ต้องพิสูจน์ความเสียหายให้ได้
ถูกต้องครับ แล้วก็ด้านสุดท้ายคือ พรบจราจรทางบก อันนี้ชัดเจนเลยว่า ห้ามจอดรถกีดขวางทางเข้าออกอาคารหรือทางเดินรถ
อันนี้ก็มีโทษปรับเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ โทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท แต่มีข้อสังเกตนะครับว่ากฎหมายจราจรเนี่ยปกติจะบังคับใช้กับทางสาธารณะ
อ้าว แล้วถนนในหมู่บ้านล่ะคะ
ถนนในหมู่บ้านจัดสรรบางที่ ถ้าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลที่เขาสงวนสิทธิ์ไว้ ไม่ได้เปิดให้คนนอกใช้ทั่วไป ตำรวจจราจรอาจจะเข้าไปบังคับใช้พรบจราจรโดยตรงไม่ได้นะครับ ต้องดูเป็นกรณีไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเราแจ้งตำรวจไปแล้ว ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ เขาทำอะไรได้บ้างคะ ยกรถไปเลยได้ไหม
ครับ ถ้าตำรวจมาดูแล้วเห็นว่าจอดขวางจริง แล้วรถมันล็อกอยู่ เข็นไม่ได้ เช่น ใส่เบรกมือไว้ หรือเข้าเกียร์พี
ค่ะ
ตำรวจมีอำนาจตามกฎหมาย สั่งเคลื่อนย้าย หรือใช้รถยกมายกรถคันนั้น ไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยได้เลยครับ
ยกได้เลย
ครับ แล้วค่าใช้จ่ายในการยก ค่าดูแลรักษารถใครเป็นคนจ่ายคะ
คนจอดขวางนั่นแหละครับ ที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด โอเค ชัดเจนค่ะ ฟังดูมีทางออกตามกฎหมายดี แต่ว่าเอ่อถึงเราจะเป็นฝ่ายถูกกำลังโมโหมากๆเลยเนี่ย มีอะไรที่แบบว่าห้ามทำเด็ดขาดไหมคะ กลัวจะกลายเป็นผิดซะเอง
คำถามนี้ดีมากครับ และสำคัญมากๆเลย เพราะอารมณ์โกรธเนี่ยมันทำให้สถานการณ์แย่ลงได้ง่าย ๆ เลยครับ
ค่ะ
สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดนะครับ หนึ่ง คือ ห้ามไปทุบ ไปทำลาย หรือทำให้รถเขาเสียหาย ไม่ว่าจะขูดขีด ปล่อยลมยาง ทุบกระจก อันนี้ผิดอาญาฐานทำให้เสียทรัพย์เต็มๆเลยนะครับ มีโทษทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ ห้ามแตะรถเขาเลย
สอง คือ ห้ามไปเคลื่อนย้ายรถเขาเอง ถึงแม้จะหวังดีอยากจะเข็นหลบทางให้ก็ตาม
อ้าว ทำไมเหรอคะ
เพราะถ้าเกิดรถเขาเสียหายระหว่างที่เราเข็น เราอาจจะต้องรับผิดชอบ หรือแย่กว่านั้นอาจจะโดนข้อหาลักทรัพย์ได้ ถ้าเขาอ้างว่าเรามีเจตนาไม่ดี
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ครับ และ สาม คือ ห้ามเอาของไปวางกั้นถนน เพื่อเป็นการตอบโต้ หรือกั้นไม่ให้ใครมาจอดอีก โดยเฉพาะถ้าเป็นทางสาธารณะ อันนี้อาจจะผิดพรบรักษาความสะอาดด้วย โดนปรับอีกกระทงหนึ่งนะ
อืม สรุปคือห้ามใช้วิธีนอกกฎหมายตอบโต้เด็ดขาด
ใช่ครับ เคยมีเคสที่เจ้าของบ้านโมโหจัด ไปทำร้ายรถเขา สุดท้ายตัวเองกลายเป็นจำเลยคดีอาญา เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา ไม่คุ้มเลยครับ ใช้ช่องทางกฎหมายกับการสื่อสารดีๆ ดีที่สุดครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้วเนี่ยการสื่อสารกันดีๆ ตั้งแต่แรกกับการรู้ข้อกฎหมายเบื้องต้นนี่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ การรู้สิทธิ์ รู้หน้าที่ตามกฎหมาย มันช่วยให้เราจัดการความขัดแย้งได้อย่างมีสติ แล้วก็เอ่อปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้อย่างถูกต้องด้วยครับ
ค่ะ เป็นหลักการที่สำคัญในการอยู่ร่วมกันเลย
ใช่ครับทำให้สังคมสงบสุขขึ้นด้วย
มีประเด็นอะไรทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองไปคิดต่อไหมคะ
อ่า น่าคิดต่อนะครับว่า หลักการที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยเรื่องการเคารพสิทธิ์ในพื้นที่ของคนอื่น การใช้ทางสาธารณะหรือพื้นที่ส่วนรวมร่วมกัน แล้วก็แนวทางการแก้ปัญหาอย่างถูกกฎหมาย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องจอดรถขวางหน้าบ้านอย่างเดียว แต่เราจะเอาหลักการพวกนี้ไปปรับใช้กับปัญหาอื่น ๆ ในการอยู่ร่วมกันในสังคม ที่มันอาจจะซับซ้อนกว่านี้ได้ยังไงบ้างนะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจเกร็ดความรู้กฎหมายดีๆ แบบนี้เพิ่มเติม หรืออยากติดตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เลยที่เพจฎีกาเก็งนะคะ มีข้อมูลกฎหมายที่เข้าใจง่ายๆ อัปเดตให้อ่านกันอยู่เรื่อยๆ เลยค่ะ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ